สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Vivat Leather นะคะ ปกติอ่ะเราก็จะเจอกันในไลฟ์เนาะทางเพจ Vivat Leather นะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่แล้วเนี่ยก็คือประมาณวันพฤหัสนะคะ ช่วง 11 โมงเที่ยงเนี่ยเราก็จะมีไลฟ์พูดคุยเรื่องหนัง ทางช่อง YouTube เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราพยายามจะสื่อสารเกี่ยวกับลูกค้า สื่อสารเกี่ยวกับหนังเนาะก็คือวันนี้เนี่ยเราก็พยายามจะรวบรวมคำถามจากลูกค้าจากเพื่อนๆที่ inbox เข้ามานะคะว่าหนังแท้มันเป็นยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามจะรวบรวมคำถามมาแล้ววันนี้เนี่ยหนึ่งในคำถามยอดฮิตของทุกคน และเอิญเชื่อว่าทุกๆคนก็แบบน่าจะอยากรู้เนอะเพราะว่าก่อนที่เอิญจะมาทำหนังเนี่ยคือเอิญก็อยากรู้เหมือนกันว่า ทำไมมีลูกค้าเดินเข้ามาถาม หรือมีเพื่อนๆเดินเข้ามาถามว่าเอ้ยหนังเนี่ยมีหนัง full grain ไหมมีหนัง top grain ไหมคือเอิญเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยในช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะอยากรู้เนอะอาจจะอยากรู้เหมือนเอิญเนอะอาจจะอยากรู้เหมือนเอิญเนอะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะเอิญก็ได้หาข้อมูลมาเนอะข้อมูลมาจากไหนข้อมูลก็มาจาก Google ด้วยนะคะ เอิญก็พยายามหาข้อมูลจากเว็บไซต์ของต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็จากประสบการณ์ของเอิญเองแล้วก็ของทางร้านเองนะคะ ที่เราเปิดร้านขายหนังมาเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับหนังเนอะอยู่กับมันมาสักระยะหนึ่งก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ ทางร้าน Vivat Leather เราก็เปิดมายาวนานมาก ตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อเนอะสู่รุ่นลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สะสมประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาให้ความรู้กับลูกค้าที่อยากจะรู้ว่าหนังแท้มันเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากช่องทาง YouTube ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากก่อนที่เราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องหนังอะไรเงี้ยค่ะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ของ Vivat Leather ค่ะ เมื่อกี้เอิญก็แนะนำคร่าวๆไปแล้วนะคะว่าประเภทของหนังเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือมี full grain top grain corrected grain split grain แล้วก็ bonded leather นะคะ ซึ่ง จะมาพูดเจาะในแต่ละอันสั้นๆ แล้วกันเนอะว่าหนัง full grain คือหนังอะไร ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ เอาอันแรกก่อนนะ หนัง full grain เลย full grain ก็คือผิวหนังชั้นบนสุด ชั้นนอกสุด อันนี้เปรียบเทียบในเรื่องของถ้าเป็นวัวเนี่ยก็คือเป็นผิวที่หลังจากเอาขนวัวเนี่ยออกไปแล้ว ก็คือผิวชั้นนั้นเลย ซึ่งผิวชั้นนั้นเนี่ยหายากมากนะคะ หายากมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะให้วัวที่มันไม่มีแผลเลย สวยมากๆ เหมือนต้องเลี้ยงตัวเดียวอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งวัวเวลาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงรวมๆกันเนอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแผลบ้างมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเป็นหนัง full grain จริงๆ หลังจากเอาขนของเขาออกไปแล้ว แล้วถ้าจะสวยจริงๆเนี่ย หนังค่อนข้างมีราคาสูงมาก แล้วก็หายากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเอามาทำเป็นหนังที่สำหรับทำผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะค่อนข้างมีราคาสูงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างยกตัวอย่างที่ร้านเราก็มีหนังอยู่ประเภทหนึ่งเหมือนกัน เราเรียกว่าหนังฟอกฝาดนะคะ หนังฟอกฝาดที่เรานำเข้าจากประเทศอิตาลีนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือหนัง full grain นี่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าคือมันค่อนข้าง สวยมาก คือมันแทบไม่มีแผลเลย แล้วเขาก็ฟอกได้สวยเลย แต่ถามว่าถ้าโดยพื้นฐานแล้วถ้าหนัง full grain เนี่ยมันมีแผลเนี่ย หรือมันอาจจะมีรอยคอ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหนังช่วงไหล่ของวัวนะคะ ถึงมันจะมีรอยคอเนี่ยในกล้องไม่แน่ใจเห็นน่าจะเห็นชัดอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ มันคือรอยธรรมชาตินะคะ เพราะมันคือ full grain full grain คือเขาเอาขนออกปุ๊บแล้วเขาก็ฟอกตามธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยร่องรอยต่างๆที่เขาทิ้งไว้เนี่ยมันมีความธรรมชาติสูงมาก และหนังมันสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเขาจึงมีราคาแพง เพราะว่ามันหายากด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรอยธรรมชาติของ full grain รอยคอก็แล้วแต่ รอยแผลนิดนึงตรงนี้ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะคงความธรรมชาติเอาไว้ทั้งหมดนี้เลย อันนี้ก็คือหนังที่ทางร้านนำเข้ามาจากอิตาลีนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของหนัง full grain ค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 ที่เราจะพูดถึงก็คือ top grain นะคะ top grain อันนี้เนี่ยจะหาได้ง่ายกว่า full grain นะคะ แล้ว top grain คืออะไร top grain ก็คือหนังที่สวยเหมือนกันนะคะ สวยเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่า พอเราเอาหนังเป็นแผ่นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาขนวัวออกไป พอเอาขนวัวออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็น full grain เนี่ย เราจะไม่ทำอะไรกับมันเลย เราจะย้อมเขาขึ้นมาสวยๆแบบนั้นเลย เพราะว่าหนังเนี่ยจะต้องสวยถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น top grain เนี่ย คือตรงไหนที่มันมีอาจจะมีตำหนิมีแผลค่ะ เราอาจจะขัดเขาออกไปด้วยกรรมวิธีทางการฟอกนะ ขัดตรงแผลออกไป ขัดความไม่สวยออกไป ให้มันคงความสวยของหนังทั้งแผ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว full grain กับ top grain เนี่ยใกล้กันมากนะคะ มันยังคงผิวชั้นนอกของวัวไว้อยู่ คงความธรรมชาติ คงความสวยงามของวัวไว้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะพูดว่ามันเป็น full grain เลยไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันบางส่วนที่มันมีตำหนิ เอิญบอกไปแล้วว่าวัวเนี่ยค่อนข้างหายากเนาะที่จะไม่มีตำหนิเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นเราจะไม่มีหนังวัวใช้กันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องตรงไหนที่มันมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็มีกรรมวิธีทางการฟอกเนอะเราก็ขัดผิวเขาออกไป ขัดบางๆ ขัดเบาๆ เพื่อให้มันเกิดความสวยงามนะคะ เกิดความสวยงามประมาณอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนังที่ร้านเหมือนกันนะคะ เราเรียกมันว่านิวยอร์ก นิวยอร์กตัวนี้ก็คือเป็น top grain นะคะ ซึ่งมันยังคงความเป็น full grain อยู่บ้างบางส่วน แต่ว่าส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่มันมีความไม่สวยเกิดขึ้น เราก็จะมีการฟอก เราก็จะมีการขัดหน้าเขาออกไปบางส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นที่ร้านก็จะมีหนังนิวยอร์กตัวนี้นะคะ เป็นหนังนิ่มนะคะ หนังนิ่มที่คุณภาพดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนัง top grain ค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่ 3 เราเรียกว่า corrected grain ค่ะ corrected grain คืออะไร คือหนังชั้นที่ไม่มีผิวส่วนหน้าอยู่แล้ว ก็คือว่าหนังตัวนั้นหนังวัวตัวนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยแล้วไม่สามารถที่จะขัดออกไปบางส่วนได้เนาะอาจจะมีแผลทั้งตัวมีรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขัดบางส่วนเขาออกไปได้ละมันก็จะ ไม่ใช่ full grain แล้วก็ไม่ใช่ top grain แล้วแต่เราจะ correct ก็คือการที่เราขัดเขาอาจจะทั้งแผ่นเลย มันอาจจะไม่สวยเลยทั้งผืนวัวแบบนี้ค่ะ วัวจะมาเป็นผืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่สวยปุ๊บพอขัดออกไปแล้วเนี่ย ในส่วนของการขัดปุ๊บเนี่ยออกไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าหนัง corrected grain นะคะ แล้วบางทีเนี่ยเขาก็จะทิ้งเอาไว้ให้มันเป็นเรียบๆแบบนั้น แล้วก็ฟอกออกมา หรือในอีกส่วนหนึ่งหนัง corrected grain นะคะ นิยมนำมาอัดลายนะคะ นิยมนำมาอัดลายอย่างที่ร้านเราก็มีค่ะ corrected grain นะคะ นี่ค่ะเป็นลาย Epsom นะคะ เราเรียกตัวนี้ว่าลาย Epsom มีขายที่ร้านเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นหนังครึ่งตัววัวค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือการขัดผิววัวชั้นนอกออกไปนะคะ ขัดผิววัวชั้นนอกออกไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็อัดลาย Epsom ลงไป คือที่ร้านเราจะเรียกว่า Epsom อันนี้ก็คือตัว corrected grain ของที่ร้านค่ะ นี่นะคะ ประมาณอย่างนี้เลย ค่ะ มาต่อกันในตัวที่ 4 นะคะ ตัวที่ 4 ก็คือ split grain split grain คืออะไร ก็คือการที่ผ่าหนังชั้นบนออกไปทั้งหมดเลย หนังวัวเนี่ยมันจะมาหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนในตอนที่ในกระบวนการของการฟอก มันจะมาหนาๆแบบนี้ เมื่อเราผ่าเขาออกไปนี่ผ่าออกไปเลยมันจะเหลือหนังตรงช่วงท้องนะคะ split grain ก็คือหนังช่วงท้องที่ติดกับตรงท้องของวัวค่ะ ก็คือหนังช่วงนั้น ซึ่งนิยมนำมาทำเป็นหนัง suede นะคะหรือว่าหนังกลับนั่นเอง อย่างที่ร้านเราก็มีขายนะคะ ตัวหนังกลับ จะเห็นว่าตัวหนังกลับเนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ มันจะลูบไปลูบมาแล้วมันจะมีขนๆหน่อย อันนี้ค่ะก็คือหนัง split grain เนาะก็คือหนังช่วงตรงท้องวัวนิยมทำมาเป็นหนัง suede ที่เรารู้จักกันนะคะ ต่อไปค่ะก็มารู้จักกับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายประเภทที่ 5 เนี่ยละเรียกว่า bonded leather นะคะ คืออะไร ตัวนี้เนี่ยเราไม่มีขายที่ร้านนะคะ เพราะว่าหนังตัว bonded leather เนี่ยมันคือการที่โรงฟอกนำขี้หนัง ขี้หนังก็คือเศษหนัง เวลาเราฟอกหนังใช่ไหมคะ เขาจะต้องมีการตัดแต่ง shape ของหนังเนาะ เป็นครึ่งตัว เป็นช่วงไหล่ ช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเขาตัดแต่งตรงนั้นเนี่ย มันจะมีเศษที่เหลือ ของหนังวัวนะคะ โรงฟอกเนี่ยที่ทำหนังประเภท bonded leather เนี่ย ก็คือจะเอาหนังพวกนี้ไปปั่นรวมกัน รวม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 แล้วก็เทกาวลงไป ให้เขาเชื่อมต่อกันและอัดมาเป็นแผ่น อัดมาเป็นแผ่นไม่ว่าจะเป็น shape ไหนก็แล้วแต่เป็น shape ครึ่งตัววัว เป็น shape ช่วงไหล่ช่วงสะโพกค่ะพออัดมาเป็นแผ่นเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆขนๆแบบนี้นั่นแหละ แล้วเขาก็จะนำ PU อะค่ะ เคลือบไว้ด้านบน แล้วก็ทำเป็นลายหนัง เป็นหนังอัดลาย เป็นหนังเรียบ เป็นหนังหลาย ๆ ประเภทก็คือเอา PU เนี่ยเคลือบไว้ด้านบน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า bonded leather ก็คือเหมือนกับกึ่งกึ่งจะเป็นหนังแท้กึ่งกึ่งจะมี PU อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหนังตัวนี้จะมีราคาค่อนข้างถูกนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนัง 100%ทั้งหมด มันเป็นหนังแค่ส่วนล่างค่ะ แล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ย เป็น PU ค่ะ แต่ว่า เวลาเอาออกมาทำเป็นชิ้นงานเนี่ยบางที่เขาก็จะเคลมว่าโอเคเป็นหนังแท้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจบกันไปแล้วนะคะกับประเภทของหนังทั้ง5ประเภทในวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะกับประเภทของหนังที่เอิญพูดมาก่อนหน้านี้ค่ะมันก็ดูถึงความจำเป็นแล้วก็ ต้นทุนที่เราจะนำไปใช้เป็นชิ้นงานด้วยนะคะถ้าต้นทุนสูงเราก็อาจจะต้องขายราคาแพงเนาะเราก็ต้องเลือกดูด้วยว่าหนังแต่ละประเภทเนี่ยมันมีความเหมาะสมอย่างไรบ้างกับชิ้นงานเหล่านั้นแล้วเราตั้งราคา กับสินค้าของเราไว้อย่างไรบ้างนะคะเพราะว่ามันจะตามมาด้วยต้นทุนที่สูงนั่นเองถ้าเราใช้หนังที่สวยมากๆหายากมากๆราคามันก็จะแพงเวลาเรานำไปทำกระเป๋าเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องมีค่าช่างที่แพงด้วยเนาะแต่ถ้าสมมติว่าหนังที่ราคาเบาลงมาหน่อยอะค่ะเราก็สามารถนำไปทำชิ้นงานที่ราคาสมเหตุสมผลได้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของคนขายด้วยเนาะว่าจะขายชิ้นงานนี้ให้กับกลุ่มไหนแล้วก็ต้องการต้นทุนกับราคาที่เท่าไหร่ ก็ถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถถามได้นะคะถามมาทางคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube ก็ได้ค่ะแล้วก็ฝากติดตาม Vivat Leather ด้วยนะคะทางหลายๆช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Vivat Leather ค่ะแล้วก็เรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะเรามี Instagram ค่ะชื่อเดียวกันเลยค่ะ Vivat Leather นะคะเดี๋ยวเอิญจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างตัวนี้นะทางร้านเราเนี่ยขายหนังหลายๆประเภทนะคะเข้ามาพูดคุยก็ได้ค่ะหน้าร้านเราเนี่ยอยู่แถวแถววงเวียนใหญ่นะคะอยู่บนถนนลาดย่าค่ะอยู่ปากซอยลาดย่าซอย2ค่ะยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะคะหรือว่ามีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ